ย่าย่ามาแล้วจ้า
ใบบอนสีจะสวยงาม เมื่อได้รับแสงแดดอ่อนๆ หรือแดดรำไร และได้รับน้ำค้างบ้างในตอนกลางคืน แต่ที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันคือ ดินที่ใช้ปลูก ควรเป็นดินที่มีความร่วนซุย สามารถระบายน้ำได้ดี ซึ่งดินจะต้องมีการผสมส่วนประกอบของดินขุยไผ่หรือดินใบก้ามปู เพื่อให้ต้นบอนสีดูดซับสารอาหารได้เป็นอย่างดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้ย่าย่าจะพาทุกคนมาชมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทำเอง เร่งใบสวย ใบโต อั้ยยะ! หลังคาพรางแสงของต้นบอนสีชำรุดแล้ว ไปต้องย้ายกระถางบอนสีออกจากจุดนี้ก่อนนะคะ บางใบก็ยังสวยอยู่นะคะ หาตัวช่วยตัวแรกเลยค่ะ คือเปลือกไข่ที่ตากแดดไว้ค่ะ ในเปลือกไข่จะมีแคลเซียมนะคะ ซึ่งเป็นธาตุอาหารบำรุงต้นไม้ หยิบเปลือกไข่มาประมาณ 10 ฟองค่ะ ใส่ถุงและมัดปากถุง ตำให้ละเอียดค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำลงไปประมาณ 1 ลิตรค่ะ คนให้เข้ากัน นำไปกรองด้วยผ้าขาวบาง แยกน้ำใสไปใส่ในกระบอกฉีด เอากากมาผสมดินปลูกค่ะ หลักไม้เลื้อยอันนี้นะคะ ตอนนั้นต้นเขายังเล็กๆอยู่ ก็เลยใช้ตะเกียบเป็นหลักไม้เลื้อยค่ะ เพื่อทรงตัวของลำต้นนะคะ ดึงใบที่เหี่ยวออกก่อนค่ะ ใบนี้แม้จะเกิดอาการไหม้จากแสงแดดแผดเผานะคะ ก็ไม่ต้องดึงออกก่อนนะคะ ถ้าเราดึงที่โคนของใบนะคะ จะเกิดเป็นแผลได้ค่ะ เพราะเขายังเป็นใบที่สดนะคะ ก้านใบก็ยังสดอยู่ ไว้ให้เขาเฉาก่อนแล้วค่อยดึงนะคะ วัวแดงเพื่อนๆดูสิคะ ใบเขาหดลงไปนิดนึงอะค่ะ ที่จริงใบก็โตนะคะ แต่ก็ทนแดดนะคะ แดดไม่ได้ไหม้ใบนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นค่ะ เราดูแลใหม่อย่างดีนะคะ แล้วก็ย้ายที่นะคะ ไม่ให้ไปอยู่ที่มีแดดแล้วค่ะ ย้ายมาอยู่ที่ร่มรำไรนะคะ เพราะหลังคาตรงนั้นน่าจะหลายวันนะคะ กว่าจะได้ซ่อม เอานี้มีใบหนึ่งค่ะ ที่โดนแดดใบล่างสุดเลยค่ะ เจอต้นเฟิร์นงอกอยู่ในกระถางบอนสีนะคะ นี่แหละเอาไปใส่ที่เปลือกมะพร้าวนะคะ เวลาเราปอกมะพร้าวจะมีเปลือกมา แล้วก็ใส่ไว้ไปวางที่ชื้นๆ เขาก็จะแตกเป็นกอใหญ่นะคะ แล้วเอาไปไว้ที่ริมกำแพงหรือตรงไหนของบ้านก็ได้นะคะ เพิ่มสีเขียวให้กับบ้าน เพิ่มป่าในบ้านค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ย่าย่าจะนำมาใส่ในวันนี้นะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักไว้1 เดือนแล้วค่ะ ย่าย่านำปุ๋ยแห้งที่ทำมาจากคลิปคราวที่แล้วนะคะ มาผสมใส่ต้นบอนสีในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งในปุ๋ยแห้งนี้นะคะ จะมีแกลบ3ส่วน ขี้วัว3ส่วน มะพร้าวสับ3ส่วน และใบไม้อีก3ส่วนค่ะ เจอตัวกิ้งกือนี่ต้องเอาออกนะคะ เขาจะกัดรากไม้ค่ะ ในใบไม้ ในแกลบ ในมะพร้าวสับนะคะ จะเพิ่มความร่วนซุยค่ะ ในมูลวัวนี้จะให้ธาตุอาหารที่จำเป็นแก่ต้นบอนสีค่ะ นำเปลือกไข่ที่เราตำเมื่อกี้นะคะ มาผสมเพิ่ม เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับต้นบอนสีนะคะ ใบบอนสีจะได้สวยๆนะคะ ช่วยฟื้นฟูสภาพใบหลังจากโดนไหม้ด้วยแสงแดดนะคะ ย่าย่านำปุ๋ยหมักใบก้ามปูมาเพิ่มให้ดินมีความร่วนซุยมากยิ่งขึ้นนะคะ สัดส่วนประมาณ1 ต่อ 1นะคะ กะกะเอานะคะ ไม่ได้ตวงค่ะ เจอตัวด้วงอ่อนก็ต้องเอาออกนะคะ นำดินที่เราคลุกเคล้าดีแล้วนะคะ มาใส่ลงในกระถางบอนสี เวลานำดินใส่ลงในกระถางนะคะ รวบใบเบาๆนะคะ เพราะใบบอนสี ก้านบอนสีนะคะเขาจะหักนะคะ เนี่ยยอดเขามียอดมีหน่อเยอะเลยค่ะ เนี่ยต้นนี้มีหน่อเยอะนะคะ เนี่ยเราก็ใส่ดินเพิ่มให้เขานะคะ ก็เป็นการฟื้นฟูสภาพที่เขาโทรมนะคะ โดนแดดเผาอยู่5วัน ก็ค่อยๆใส่นะคะ เวลาใส่ดินลงไปก็ต้องดูด้วย ต้องรวบใบแล้วก็ดูนะคะ ว่ามีหน่ออ่อนอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ามีหน่ออ่อนก็อย่าใส่ปิดหน่อของเขานะคะ นี่กระถางแตกแล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนกระถางให้บอนสีใหม่แล้วค่ะ วัวแดงนี่ก็ทนแดดกว่าต้นอื่นนะคะ ดูที่มีริ้วเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็มีใบไหม้อยู่เพียงใบเดียว มีหน่อเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ นั่นแหละมีหน่อหลายๆหน่อเลยค่ะ บำรุงเสียหน่อยเดี๋ยวก็ฟื้นค่ะ บอนสีนี่เป็นพืชที่ทนนะคะ ในสมัยก่อนมีเยอะนะคะ ในป่ายาง อยู่ตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ใครต้องไปดูแลอะไรเลยนะคะเขาก็มีชีวิตยืนยาวมาจนเราจับเขามาใส่กระถางมาเลี้ยงไว้ตามบ้านนะคะ บำรุงทางดินแล้วนะคะ เร่งบำรุงทางใบหน่อยค่ะ
ในตอนแรกนะคะ ที่ย่าย่ากรองน้ำที่แช่เปลือกไข่นะคะ เอาเครื่องดื่มชูกำลังเศษ1/4ของฝานะคะ ครึ่งของครึ่งฝานะคะ ใส่ลงไปในกระบอกฉีด เพื่อเอาไปฉีดพ่นทางใบนะคะ เร่งฟื้นฟูสภาพใบของบอนสีให้กลับมาสู่สภาพเดิมโดยเร็ว ในเครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามินต่างๆมากมายนะคะ ฉีดพ่นที่ใบไม้ ใบไม้ก็สามารถดูดซับหรือดูดซึมไปใช้ได้ทันทีนะคะ นำไปปรุงอาหารได้ทันที ก่อนที่รากจะนำส่งมาที่ลำต้นหรือสู่ใบนะคะ ตรงนี้ก็ได้ปรุงอาหารไปพลางๆก่อน
แล้วบอนสีของเราก็จะกลับมาสวยงามดังเดิมค่ะ บอนสีต้องการแสงแดดรำไรในช่วงเช้านะคะ
ในสภาพอากาศไม่ร้อนจัดเกินไป
แต่หากบอนสีไม่ได้รับแสงแดดเลย สีก็จะซีดนะคะ การปลูกบอนสีในกระถางจึงเป็นวิธีการที่ดีกว่าปลูกลงดินนะคะ เพราะถ้าปลูกในกระถางเราก็สามารถเคลื่อนย้ายกระถางได้ตามความต้องการค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ช่วยกดไลค์ ส่งต่อ แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ